อยู่กับเฟรมลองแล้วนะคะ วันนี้เฟรมขอมาแปลกขอมาสวยเดินพรมแดงสักหน่อยเพราะว่าวันนี้เฟรมอยู่ที่งาน CineAsia สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าเป็นงานอีกหนึ่งงานที่รวบรวมคนในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไว้มากที่สุดในโลกอีกหนึ่งงานเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะ ทาง Major Cineplex Group เขาได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดยิ่งใหญ่ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วกระซิบเลยค่ะว่าปีนี้เนี่ยมีผู้มาร่วมงานมากกว่า สามสิบ ประเทศเลยแหละไปเดินพรมแดงกันนะคะ ซึ่งในงานนี้นะคะจะมีทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในอุตสาหกรรมภาพยนตร์มาพบปะแลกเปลี่ยนความก้าวหน้าความล้ำสมัยของนวัตกรรมโรงภาพยนตร์ที่ไม่ใช่แค่การเลือกซื้อภาพยนตร์ แต่รวมไปถึงเครื่องฉาย เก้าอี้ที่นั่ง แม้กระทั่งเครื่องทำป๊อปคอร์นถือว่าเป็นการตอกย้ำความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ไม่มีวันหายไปอย่างแน่นอน และในงานวันนี้นะคะมีเซเลบดารานักแสดงชื่อดังของเมืองไทยมาร่วมงานกันเยอะมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขากันดีกว่าว่าปีหน้าเนี่ยเขาอยากจะเห็นหนังไทยในแนวไหนกันบ้าง
ปีนี้นะคะหนังไทยก็ได้รางวัลเยอะมากๆเลยปีหน้าเนี่ยพวกเราก็อยากเห็นหนังไทยนะคะ ไปได้ไกลกว่านี้อีกค่ะ
ปีหน้าเป็นไปได้อยากเห็นหนังไทยแนวแฟนตาซีมากขึ้น
หนังไทยตอนนี้เราบอกเลยว่าชอบธี่หยดมากๆ บอกเลยว่าหนังผีกระแสมาแรงมากๆเลย
ในปีหน้าน่าจะมีอะไรที่ฉีกแหวกแนวมากกว่าปีนี้ผู้กำกับหลาย ๆ ค่ายก็คงจะสู้กันสนุกกว่าปีนี้
โดยส่วนตัวแล้วอะมองว่าอยากให้ Soft Power อะมันแปลว่ารักซึมลึก ก็คือว่าเห็นความน่ารัก เห็นความมีเสน่ห์แล้วก็ไปบอกต่อ จนกลายเป็น Soft Power ที่อยู่ในใจของทุกคนทั่วโลกค่ะ
โรสอยากเห็นหนัง หนังซอมบี้แบบดีๆอ่ะซอมบี้แบบ Train to Busan อ่ะ คืออะไรที่เราทำได้ดีอ่ะโรสว่ามันน่าเสริมเข้าไปอีก แล้วก็ผีไทยเป็นผีไทยที่น่ากลัวจริง ๆ คือถ้าจะทำให้น่ากลัวมันแบบฝรั่งสู้ไม่ได้อะ
อยากเห็นผู้หญิงบู๊บ้างค่ะ ผู้หญิง lead ที่เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงบ้าง ที่ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบสุดท้ายก็โดนจับไปแล้วผู้ชายก็ตามมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูอยากเล่นแนวพลังเขาเรียกอะไรหลาย ๆ nation อันนี้อาจจะเป็น nation ไฟ อันนี้อาจจะเป็น nation ดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และแบบต่อสู้กันแล้วก็มีความเป็น horror เข้ามาด้วยก็อาจจะดี
ตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยหันมาสนใจหนังไทยมากๆเลย แล้วก็หนังไทยนะคะ ตอนนี้มีหลายค่ายมากๆเลย ที่กำลังจะเติบโต แล้วก็คิดว่าปีหน้านะคะ น่าจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราน่าสนใจ ทั้งพล็อตเรื่องทั้งนักแสดงทั้งอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คิดว่าหนังไทยเราจะประสบความสำเร็จแล้วก็ไปต่างประเทศได้
อยากเห็นหนังไทยบทใหม่ ๆ บ้าง อย่างเช่นเอ่อหนังฆาตกรอะอะไรอย่างเงี้ยไซโคพาธอะไรอย่างเงี้ยผมเล่นเป็นเหยื่อก็ได้ <laughs> อยากนอนเฉยๆแทงเลยแทงเลย
จับตามองให้ดีนะคะว่าภาพยนตร์ไทยของเราเนี่ยนะคะจะเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปคนไทยของเราเนี่ยเก่งกันเยอะนะคะตั้งแต่ทีมงานจนถึงนักแสดงจนถึงบททุกอย่าง ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะคือการที่คนไทยเรานะคะสนับสนุนนะคะอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยก็อยากให้ support กันเยอะๆ
ดูหนังเนี่ยดูในโรงดีกว่ามันได้อรรถรส
ยิ่งดูในโรงเมเจอร์นะแบบเบาะนั่งสบายกลัวผีก็แบบไม่ไม่กังวล
โรงหนังของไทยอ่ะเป็นโรงหนังที่โรสว่าดีอันดับต้นๆของโลกเลยอ่ะ
การไปดูหนังที่โรงหนังอะค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีอะไรที่เทียบได้อะค่ะ
คือจอมันใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วเสียงมันเนี่ยก็กระหึ่มมากเลยค่ะ ทั้งเสียงทั้งภาพเนี่ยได้อรรถรสมากกว่าค่ะ
หนังอ่ะยังไงก็ต้องดูในโรงโรงไทยนี่คืออันดับหนึ่งนะครับ the best
ได้เห็นบรรยากาศที่คึกคักภายในงานในวันนี้แล้วนะคะ เฟรมก็อดคิดไม่ได้ว่าในวันข้างหน้าประเทศไทยเนี่ยจะได้เป็นแลนด์มาร์คในการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะส่งต่อวัฒนธรรมความเป็นไทย ผ่านภาพยนตร์ไปสู่สายตาชาวโลก ถ้าทุกคนเห็นด้วยนะคะ ว่าประเทศไทยของเรามีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนได้เห็นรวมถึงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเฟรมและก็ทีมงานในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทุกคนด้วยนะคะ ขอตัวไปสนุกก่อนนะคะบ๊ายบาย